คีย์ไหนนะ ยิ่งกว่าช็อต feel พี่ชายฉันทนเหงาเรียกเขาไม่รักเธอ เพลงสมัยรุ่นเราฮิตอะ Backstreet Boy โอ้โห เพลงอะไรก็ได้ที่อยากร้องครับ ไม่อยากร้องอะดิ ไม่ร้องได้ไหม เฮ้ย สวัสดีทุกคน สวัสดี คุณพี่รุนโปรยปลายบอกงั้นเล่าเหตุการณ์วันนี้ได้ไหม เหตุการณ์วันนี้เหรอ เหตุการณ์วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ครับ วันนี้ไปเจอหลานมาครับ ไปเจอหลาน ไปเจอเคนมา แล้วก็ไปเจอแม่มาครับ น้องคีโตไวแท้ใช่น้องคีโตไวมากครับคุณเจบอกสอนคิดเรียกแปะช้าหรือยังวันนี้ไปเจอมาหลานจะแบบพอผมไม่อยู่บ้านอีกหลังนึงใช่ไหมผมก็จะมีโอกาสได้เจอหลานบ้างครับไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอทุกวันเงี้ย พอเจอกันเว้ยหลานก็จะมีอาการแบบพอเจอกันก็เหมือนจะยิ้มให้นะแต่แบบยิ้มแค่ 10% น่ะ ยิ้มแค่แบบ <laughs> แค่เนี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็ร้องแอะแอะ ไม่ร้องเพลงงั้นร้องกรี๊ดไหมคะ น้องคีจำแปะได้ไหม นั่นสิ ยิ้มที่จริงใจ เหมือนแบบหลานแบบยิ้มแบ่งรับแบ่งสู้ครับยิ้มแค่แบบ น้องคีชอบพูดไหมคะ อ้อแอครับเริ่มอ้อแอขึ้นแล้วครับจากที่แบบผมเห็นมานะ อ้าว ดอกกุหลาบเต็มแล้วขอบคุณนะครับ โอ้ย หูโขกกับไมโครโฟน ลองทิปก็มาเล่นทายเพลงเหรอ ลองทิป ดูยูส สวัสดีครับ คุณปูเป้สวัสดีฮะ สวัสดีจ้าพี่คชา She's take the world off my shoulder. Is it forever hard to move? She's turned the rain to the rainbow When I was living in the blue. เฮ้ย อ๋อร้อนนี่เอง หายไปนานเลยใช่กลับมาแล้วครับ กาดกวนนักร้องเหรอ กาดกับผู้จัดการร้านจะต่อยกันครับวันนี้ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะอยู่ด้วยกันทั้งวันเนี่ยวันนี้ก็อยู่ได้ คืออยู่ได้ไงอยู่ได้เลยอ่ะก็คนละมุมหรือมาเล่นกันก็เล่นให้เห็นน่ะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมพอกดไลฟ์ปุ๊บจะต้องตีกัน ฮะ รอผลงานเพลงใหม่อยู่นะได้ครับ โอ้ย คุณเบฟใช่ไหมสวัสดีนะครับ <sighs> สวบกันแล้วหนึ่งใช่ จับกีตาร์หรือจะสู้จับแมว <laughs> ไปซะแล้ว ผมว่าปล่อยเขาไปเถอะครับ <sighs> แล้วถ้าแฟนน้องนินินมาป้าจะดูแลไหวไหม3ตัว คิดว่าดูแลได้ครับ ฝึกปินกดน้ำได้ยังคะกดเป็นแล้วครับ เธออยากเล่าอะไรมาไม่มีอะไรอยากเล่าทั้งนั้น จะทำห้องแยกไหมต้องทำห้องแยกครับ Teach cat how to play guitar.